ท่านสื่อมวลชนที่เคารพพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง ประธานบัณฑิตรามคำแหงรุ่นที่ ยี่สิบห้า ผมได้มาส่งหนังสือถึงท่านอาจารย์วุฒิศักดิ์ราบเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เรื่องขอให้สภามหาวิทยาลัย พิจารณายกเลิกปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสมเด็จฮุนเซนด่วนที่สุด ตามที่สภามหาวิทยาลัยสมัยท่านอาจารย์รังสรรค์แสงสุขเป็นอธิการบดี ได้ อนุมัติปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้สมเด็จฮุนเซนเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น บัดนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารเขมรโดยคำสั่งสั่งการของสมเด็จฮุนเซน ได้ทำการรุกล้ำอธิปไตยแผ่นดินไทยหลายจุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ยิงอาวุธนานาชนิดเข้าสู่แผ่นดินไทย ยิงปืนใหญ่จรวดใส่บ้านเรือนประชาชน ส่งผลให้ประชาชนชาวไทยและทหารบาดเจ็บล้มตาย มีการยิงจรวดตกใส่ร้านสะดวกซื้อทำให้แม่และเด็กถึงแก่ชีวิต ยิงจรวดตกใส่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเป็นอาชญากรของโลก ไม่หลงเหลือคุณค่าของความเป็นมนุษย์แต่ประการใด จึงไม่คู่ควรที่จะได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น การให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่สมเด็จฮุนเซน จึงเป็นการเสื่อมเกียรติยศและศักดิ์ศรีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นที่สุด นับแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ จึงขอให้สภามหาวิทยาลัยรามคำแหงถอดถอนมติการให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของสมเด็จฮุนเซนโดยเร็วที่สุด และให้มีผลย้อนหลังเสมือนว่าสมเด็จฮุนเซนไม่เคยได้รับเกียรติใดๆจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา และทราบว่าสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง จะมีการประชุมเรื่องนี้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยกระผมได้ส่งหนังสือฉบับนี้ถึงท่านอธิการบดี และท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านวีรพลตั้งสุวรรณ กับมือท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกพ่อขุน จงสามัคคีกัน พ่อกูขุนศรีแม่กูนางเสือง ลูกหลานเต็มเมือง รามคำแหง เฮ้